สำนัก พระรูปหนึ่งร่างผอมสูงในจีวรเก่า เดินออกมาต้อนรับด้วยแววตาสงบนิ่งแต่เย็นเยือก นมัสการครับ หลวงพ่อเขียนใช่ไหมครับ ทธวัฒน์เอ่ยเบาๆ ใช่ เราคือหลวงพ่อเขียน เจ้าอาวาสที่นี่ เข้ามาเถอะ อีกไม่กี่วันพิธีจะเริ่มแล้ว เสียงของท่านราบเรียบ แต่แฝงแววแข็งกร้าวอย่างบอกไม่ถูก หลังจากเก็บสัมภาระในกุฏิไม้หลังเล็กกลางสำนัก ทธวัฒน์จึงได้พบกับพระอีก5 รูป ที่เข้าร่วมปริวาสกรรมครั้งนี้ แต่ละรูปมีท่าทีเงียบขรึม ไม่ค่อยพูดจากับใคร และดวงตาหลายรูปดูเหนื่อยล้า เหมือนไม่ได้นอนมาเป็นวันๆ ทธวัฒน์เริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆรอบตัว ทุกอย่างดูสงบเกินไป เงียบเกินไป จนเหมือนสำนักนี้ตั้งอยู่กลางสุสานมากกว่าป่า ค่ำคืนแรกผ่านไปอย่างเชื่องช้า ทธวัฒน์นั่งสมาธิอยู่ในกุฏิ เขาได้ยินเสียงสวดทบลอยมาแต่ไกล เป็นบทสวดที่ไม่คุ้นเคย ท่วงทำนองคล้ายบทสวดในพระไตรปิฎก แต่ฟังคล้ายจะมีสำเนียงบางอย่างจืออยู่